การแทรกนะครับ คราวนี้ครับ เอ่อ เอ่อ อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าข่าวคราวของเรานะครับ เรา เราได้รับมาจากหลายช่องทางนะครับ อ่า ที่เราเปิดรับแน่นอนครับ อย่างน้อยคุณเปิด Facebook คุณเปิด ไลน์ คุณก็ได้รับข่าวสารพวกนั้นนะครับ ดังนั้นข่าวสารรูปภาพณปัจจุบันที่ อ่า คลิปของพระนะครับ ที่ท่านเทศน์จริงหรือไม่จริง คลิปนั้นเป็นคลิปจริงหรือไม่จริง หรือคลิปทำขึ้นนะครับ เราจะต้องมีดุลพินิจหรือวิจารณญาณนะครับ ในการที่จะอะไรครับ ในการที่จะเชื่อหรือจะไม่เชื่อนะครับ ในเนื้อหาที่เราได้ ได้เห็นนะครับ แล้วก็คลิปที่สองก็เป็นคลิปที่ เอ่อ บอกเทคนิค ห้า เทคนิคในการตรวจสอบดูว่าข่าวสารนั้นนะครับ มันน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือยังไง เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาดูกันอีกนะครับ ซ้ำอีกทีว่าข่าวสารที่เราดูนะครับ หรือเรา เราได้รับมานะครับ เราจะตรวจสอบได้จากอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ในวันนี้เราจะคุยกันอยู่ สาม ประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง ในเรื่องของการฉลาดรู้ดิจิทัลก่อนนะครับ ว่าการฉลาดรู้ดิจิทัลมันมีที่มาที่ไปยังไง แล้วทำไมเราต้องเอ่อฉลาดรู้ดิจิทัลนะครับ เนื่องจากว่าอย่างน้อยคุณอยู่ในยุคดิจิทัลและคุณเป็นพลเมืองดิจิทัลนะครับ เรามีความฉลาดรู้ในระดับอะไรบ้าง แล้วก็ทักษะของพลเมืองดิจิทัลนะครับ ทั้งหมดมีกี่อัน เดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าทั้งหมดจะมีกี่อัน และทักษะเฉพาะทักษะพลเมืองดิจิทัลนั้นมีกี่อันกันแน่นะครับ และสุดท้ายก็คือทักษะที่เราจะพูดทักษะที่หนึ่ง นะครับ ก็คือทักษะที่เรียกว่าการคิดอย่างมีวิจารณญาณที่ผมให้ดูคลิปก่อนหน้าเนื่องจากว่า มันก็เป็นประเด็นตั้งต้นของวันนี้ว่าก่อนที่เราจะเชื่อก่อนที่เราจะเอ่อไม่เชื่อนะครับ ข่าวสารในตรงไหนนะครับ เราต้องเอ่อหาจุดคิดนะครับ ให้มันได้ก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันแรกเลยครับ นะครับ อันแรกเลยก็คือในเรื่องของเอ่อในเรื่องของความฉลาดรู้ทางดิจิทัลนะครับ คุณจะได้ยินการฉลาดรู้อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการฉลาดการฉลาดรู้ทางอารมณ์ การฉลาดทาง ไอ คิว อี คิว อะไรพวกนั้นน่ะนะครับ ก็คือการฉลาด นะครับ อย่างเช่น อี คิว ก็คือการฉลาดรู้ทางอารมณ์ ว่าเรารู้จักอารมณ์ของเรายังไง เราจะควบคุมอารมณ์ของเรายังไง เช่นเดียวกันครับ พอเราอยู่ในยุคดิจิทัล เราก็ต้องมีความฉลาดทางด้านดิจิทัล นะครับ ขณะเดียวกันคุณเป็นพลเมืองโลก คุณก็ต้องมีความรู้ และก็ความฉลาดรู้นะครับ หลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเป็นพลเมืองโลก เช่น รู้กฎหมาย นะครับ รู้ความแตกต่างของกฎหมายระหว่างประเทศ รู้ สิทธิหน้าที่ อย่างนี้เป็นต้น ในฐานะที่คุณเป็นอะไรครับ ที่คุณเป็นพลเมืองของโลกหรือของประเทศ นั่นก็คือลักษณะของคำว่าฉลาดรู้ เช่นเดียวกัน การฉลาดรู้ทางดิจิทัลนะครับ มันมีเหตุการณ์หรือเหตุผลอะไรที่ทำให้เราต้องเรียนรู้เรื่องของการฉลาดรู้ดิจิทัล นะครับ ประเด็นแรกเลยก็คือในเรื่องของพลเมืองดิจิทัลนะครับ หมายถึงใครก็หมายถึงคนที่ใช้อินเทอร์เน็ต คนใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยครับ คนใช้อินเทอร์เน็ต คนใช้ดิจิทัล หรืออุปกรณ์ดิจิทัลเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตหรือโลกออนไลน์นะครับ ใช้เป็นใช้อยู่ใช้ดำเนินชีวิตประจำวัน เหล่านี้ครับเราเรียกเขาว่าเป็นพลเมืองดิจิทัล เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาตัวคุณไปปักอยู่กับอะไรครับ ไปเสียบอยู่กับเครือข่ายอินเทอร์เน็ต คุณนั่นแหละก็เป็นลักษณะของสมาชิกหรือเป็นเอ่อเป็นเป็นอะไรครับ เป็นสมาชิกหรือเป็นหนึ่งในหนึ่งในสังคมอีกสังคมหนึ่งหรือประเทศที่เรียกว่าประเทศออนไลน์ก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วพอเราไปอยู่ในลักษณะแบบนั้นนะครับ สิ่งที่เราควรทำคืออะไรอ่ะ การบริหารจัดการ เราจะบริหารจัดการการใช้งานของเรายังไงดี เช่น เราจะใช้ประโยชน์มันเพื่ออะไร เช่นใช้ประโยชน์อินเทอร์เน็ตเพื่ออะไร การต่ออินเทอร์เน็ตที่บ้าน มันจะสร้างประโยชน์ให้เรายังไง เอาไว้เรียนหนังสือ อ่ะโอเคได้หนึ่งประโยชน์ เอาไว้ทำมาหากินได้อีกหนึ่งประโยชน์ เอาไว้เรียนรู้ตลอดชีวิต อ่ะเอาไว้อีกหนึ่งประโยชน์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นการบริหารจัดการหรือการควบคุมการใช้นะครับ เป็นเรื่องที่พวกเราจำเป็นที่ต้องเรียนรู้ หรือต้องมีทักษะว่าจะต้องใช้อะไร ใช้เมื่อไหร่ ใช้ยังไง ใช้อย่างปลอดภัยนะครับ อันที่สอง การควบคุมและกำกับตนนะครับ การควบคุมและกำกับตน ถามว่านะครับทำไมต้องมีเรื่องนี้ เนื่องจากว่านะครับ บางครั้งเราใช้ในปริมาณที่มากเกินไปนะครับ ไม่ระมัดระวังตัว มันก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายหรือความเสี่ยงที่อยู่บนโลกออนไลน์ได้ คุณเดินอยู่บนถนนนะครับ คุณเดินอยู่บนถนนในฐานะของพลเมืองของประเทศนะครับ ถ้าคุณไม่รู้จักระเบียบ เช่นกฎหมาย จุดจอดจุดข้ามจุดอะไรต่างๆนานา แล้วคุณข้ามถนนมั่วแน่นอนครับ รถก็อาจจะชนคุณได้เช่นเดียว เช่นเดียวกันนั่นคือความเสี่ยงบนท้องถนน เช่นเดียวกันครับ คุณใช้ชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์ คุณอาจจะเกิดความเสี่ยงก็ได้ ความเสี่ยงนั้นมันจะก่อให้เกิดความเสี่ยงที่อะไรบ้าง หนึ่ง ชื่อเสียง สอง เงิน สาม ทรัพย์ เอ่อ ทรัพย์สินเงินทองและชีวิต อย่างนี้เป็นต้น ตัวนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับเกี่ยวพันกับเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันต่อมาก็คือการใช้อย่างรู้ถูกรู้ผิด รู้ว่าใช้อย่างไรเหมาะสม ใช้ยังไงไม่เหมาะสม เราก็ดำเนินการใช้อย่างที่มันเหมาะสม ไอ้ที่ไม่เหมาะสมที่เรารับรู้อยู่แล้วว่ามันไม่เหมาะสม ก็ไม่ต้องไปใช้งานมัน ยกตัวอย่างเช่น เว็บไซต์บางประเภท ที่มันจะก่อให้เกิดอันตรายกับเรานะครับ เราก็เลี่ยงที่จะไม่ใช้หรือไม่ใช้มัน หรืออะไรที่จะทำให้หลอกลวงเรานะครับ ยกยกตัวอย่างเช่นบางคนบอกว่าหนูถูกหลอกเล่นแชร์ผ่าน ไลน์ ก็แน่นอนแหละ คุณก็รู้อยู่แล้วแชร์ มันไม่มีกฎหมายอะไรมาบังคับเลยว่าเขาจะคืนเงินหรือเขาไม่คืนเงินใครจะโกงใครจะไม่โกง ของผิดกฎหมายเอามาทำเป็นถูกกฎหมายมันก็ไม่ได้ นะครับ อย่างเราถูกหวยกัน ทั้งหมู่บ้าน เจ้ามือบอกฉันไม่จ่าย ตำรวจบอกเขาก็ไม่มีสิทธิ์เอ้ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่จ่าย หรือ เนื่องจาก ก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะจ่ายหรือเขาไม่จ่าย จะแจ้งความก็ไม่ได้ เพราะไอ้พวกซื้อหวยคือเล่นการพนัน เจ้ามือหวยคือผู้ทำให้เกิดการพนัน นะครับเอาของผิดกฎหมายไปแจ้งความเขาก็จับหมดแหละใครแจ้งความว่าคุณซื้อหวยใต้ดินใช่ไหมจับในฐานะของผู้ซื้อหวยใต้ดิน นะครับ อย่างนี้เป็นต้นดังนั้นเรารู้ถูกรู้ผิดนะครับอ่ารู้เท่าทัน นะครับรู้เท่าทันก็คือรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น หรือใช้ยังไงรู้สึกฉลาดใช้ยังไงรู้สึกว่ามันมีความรับผิดชอบอ่าฉลาดและปลอดภัยตรงนี้แหละครับเป็น keyword ที่จะทำให้เป็นความจำเป็นของการเรียนรู้เรื่องของความเป็นพลเมืองดิจิทัล นะครับแล้วมันมีหน่วยงานนะครับหน่วยงานต้นแบบหรือหน่วยงานที่จะสร้างมาตรฐานนะครับมาตรฐานทางเทคโนโลยีและการศึกษาโดยสมาคม ไอ เอส ที อี นะครับเป็นเป็นหน่วยงานที่เพื่อสร้าง ต้นฉบับหรือต้นแบบของมาตรฐานความเป็นพลเมืองโลกถามว่าเอาไปปฏิบัติทั่วโลกไหมมันมีกฎมีระเบียบมีข้อบังคับอะไรไหมไม่มีครับมันเป็นเหมือนลักษณะของโปรโตคอล นะครับหรือข้อ แนวทางปฏิบัตินะครับหรือแนวทางปฏิบัติเท่านั้นไม่ได้บอกว่า ถ้าคุณทำหรือไม่ทำมันจะถูกหรือจะผิดตามกฎหมายอะไรไหมไม่ครับเขาก็สร้างมาตรฐานเอาไว้ว่าพลเมืองดิจิทัลควรเป็นแบบนี้และควรปฏิบัติแบบนี้คำว่าควรคือจะทำหรือไม่ทำก็ได้ นะครับ อันต่อมาก็คือ ความฉลาดทางดิจิทัลนะครับมีกรอบหรือมีลักษณะเป็นยังไงนะครับสถาบัน ดี คิว หรือสถาบันความฉลาดรู้ทางดิจิทัลนะครับได้กำหนด นะครับได้กำหนดระดับการฉลาดรู้ออกเป็นสามระดับ นะครับออกเป็นสามระดับ สามระดับนั้น นะครับสามระดับนั้นให้ผมวาดให้เห็นก็คืออ่าระดับที่หนึ่งระดับสองและระดับสามก็จะขึ้นเป็นระดับที่ต่ำไปหาสูง นะครับในระดับแรกนะครับก็คือระดับของผู้ใช้ธรรมดา อ่ะผมเรียกตัว U นะครับ user ก็คือระดับใช้งานดิจิตอลในชีวิตประจำวัน นะครับ ระดับที่สองเป็นระดับ A หรือการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม U ก็คือใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองนะครับ ใช้ในชีวิตประจำวัน A ก็คือกลุ่มประยุกต์เพื่อเอาไปพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมหรือหรือเอาไปสร้างหรือประกอบการหรือจะรวมตัวกันเพื่ออะไรมากกว่า user ที่เป็นแค่คนคนเดียว ตัว U นี้อาจจะเรียกว่าเป็น personal ก็ได้นะครับ เป็น personal ก็คือคนคนเดียวนะครับ แต่ตัว A นะครับก็คือการประยุกต์ใช้อาจจะประยุกต์ใช้ในรูปแบบของคน รูปแบบของคนเดียว รูปแบบของกลุ่มคน อย่างนี้เป็นต้น และอันสุดท้ายเลยก็คือคนที่ทำเป็นลักษณะของธุรกิจตัวสุดท้ายนะครับ ธุรกิจตัว E Enterprise ที่มันก้อนใหญ่กว่านะครับ ผมมองว่าเขาเป็นผู้ให้บริการ เช่นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ผู้ให้บริการมือถือ ผู้ให้บริการดูหนังผ่านอินเทอร์เน็ต ผู้ให้บริการช่องทางเผยแพร่คลิป ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มเอาไว้แชทกัน ผู้ให้บริการแพลตฟอร์ม e-learning ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มอะไรอีกล่ะ ตลาดดิจิตอล อะไรพวกนี้จะอยู่ในในระดับที่สาม ระดับผู้ให้บริการนะครับ ดังนั้นมีอยู่สามระดับนะครับ แบ่งกลุ่มคนออกเป็นสามกลุ่มคน กลุ่ม user ทั่วไป กลุ่ม user ที่ทำประกอบการ และกลุ่ม user เอ้ยกลุ่มคนที่เป็นกลุ่ม Enterprise หรือกลุ่มให้บริการนะครับ อันที่สองนะครับ ในการใช้งานดิจิทัลหรือการฉลาดรู้ดิจิทัลนะครับ แบ่งออกเป็นแปดด้านนะครับ แบ่งออกเป็นแปดด้าน ก็คืออย่างเช่น มีหัว มีตัว มีแขน มีขา มีหัวใจ มีอะไรอย่างนี้เป็นต้น นั่นก็คือลักษณะของแปดด้านของดิจิทัล หรือความฉลาดรู้ทางดิจิทัล และเอาสองอันนี้มาคูณกันนะครับ ก็ได้ ยี่สิบสี่ สมรรถนะ ก็คือมีแปดด้าน สามระดับ เข้าใจนะครับ แปดด้าน สามระดับ ก็รวมเป็นทั้งหมด ยี่สิบสี่ สมรรถนะของของความฉลาดรู้ดิจิทัลนะครับ ของความฉลาดรู้ดิจิทัล นี่คือพื้นฐานนะครับ พื้นฐานโดยเป้าหมายและปลายทางของทั้ง ยี่สิบสี่ สมรรถนะนี้ก็คือการใช้เทคโนโลยีที่รับผิดชอบและมีจริยธรรม หมายความว่าการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สร้างสรรค์นะครับ และใช้ไปในทางที่มันถูกที่ควร อย่างนี้เป็นต้น ถามว่าใช้ไปในทางที่มันไม่ถูกได้แก่อะไรบ้างล่ะ เช่น การเอาไปแฮ็กข้อมูล อย่างนี้เป็นต้นครับ การปลอมเฟซคนอื่น แบบนี้เป็นต้นครับ นั่นก็คือลักษณะของตรงกันข้ามที่ไม่มีคุณธรรมจริยธรรม